นะครับทดสอบ 4 step นะครับสำหรับ step แรกคือการเช็คเฟสลำโพงฮะแผงประตูนะครับเรียบร้อยฮะเช็คต่อแผงหลังครับ แผงหลัง 88 44 44 นะครับ 8 ดอกฮะ power amp ในระบบชุดนี้นะครับ 4 ตัวฮะปิดเปิดไฟฮะเช็ค sound light กันหน่อยฮะเช็ค sound light ปิดเปิดไฟฮะ sound light เรียบร้อยฮะมาเช็ค sound wiring นะฮะใน step ที่ 3 นะฮะเห็นงาน wiring สายแบบนี้ฮะเก็บงานเรียบร้อยนะครับ power amp ในระบบ 4 แบบนี้นะครับ เก็บสายเรียบร้อยเลย นี่ฮะ A3 สวยงามครับ งาน wiring สายผ่านไปทดสอบ แสงสีเสียงนะฮะ จะเห็นว่าไฟ 2 สี two-tone นะฮะ วงใหญ่สีเขียววงเล็ก ice blue ฮะ แผงประตูเต็มนะครับ 88 66 44 44 ฮะ 8 ดอกนะฮะ ใช้บลูทูธหลัง pre นะฮะ ปรับปรุงคุณภาพเสียงด้วย preamp 7 band นะครับ Power Amp ตัวนี้ฮะ ใต้เบาะตัวนี้นะครับ ฝั่งขวาขับ 8 นิ้ว ประตูซ้ายนะครับ และประตูขวา 2 อันนะครับ ส่วนตัวนี้ฮะขับ 6 นิ้วนะครับ ประตูซ้ายขวา รวม tweeter นะครับ ชุดนี้ 12 นิ้ว 220 แม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ เดี๋ยวมาดูงาน wiring สายกันหน่อยนะฮะ ด้านหน้ายังคงให้ความสำคัญนะฮะ คันนี้รับนี่ฮะกล่อง balance ไฟนะครับ กาวายสายถัก 3 เส้นนะครับ A1 A2 A3 และ A4 นะฮะ แบบนี้เก็บสายใส่กระดูกงูนะฮะร้อยนะครับ ห่อทับด้วยท่อหด เก็บงานด้วย cable tie นะฮะ สไตล์จากโรงงานเลยนะฮะครีบ switching เล่นอยู่นะฮะ ตัวนี้ฮะ Toyota Vigo เปิด cab ครับ ชุดนี้ 50 ใบเทาแผงประตูเต็มนะฮะ เดี๋ยวเราจะส่งงานกันอีกหนึ่งบทเพลงนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงของ 4 step 4 step นะฮะ โอเคฮะ รอชมคลิปต่อไปสำหรับส่งงานฮะ